อันนี้ถั่วอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน คือเขาแบบทำย้อยลงมาสวยน่ารักมากเลย เนี่ยค่ะ เป็นถั่วแบบย้อยค่ะ ถั่วย้อย ขอบคุณค่ะ มา มาเจอร้านไทยค่ะทุกคน คือเรามาเที่ยวอายาเมะปาร์คนะคะ แล้วเราแบบเห็นรถเราก็เลยแบบเข้ามาค่ะ นี่ค่ะ เมนูที่ร้านนะคะ ก็จะเป็น กะเพรา นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะร้าน ขอบคุณค่ะ ก็จะมีเครื่องดื่มนะคะ จะมีเครื่องดื่มแล้วก็อันนี้ค่ะ ร้านแบบสไตล์นี้เลยทุกคนแบบสุดยอดมาก เราได้อาหารไทยด้วยค่ะ ค่ะ เนี่ยทุกคนที่เราซื้อมาจะเป็นเซตนี้ค่ะเซตอาหารไทย
そんな辛くね。
อืม
あ、辛い。辛い。辛かった。
เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกันนะคะทุกคน
都合12人ですね。
นี่เราจะขึ้นเรือ นี่เราขึ้นเรือกันนะคะ
椅子は足りる？
で、約15分ぐらい船のご案内となります。右側の白の睡蓮なんですが、この時間になりますとだんだんしぼんできます。ね、睡蓮ですね。はい。そしてね、左側70メートル藤棚です。5月のね、ゴールデンウィークの頃、綺麗な藤の花が咲いています。そして右側の高台、鐘が設置してあります。右側っていうか、ちょっと先ですけどね。はい。誰でもどなたでもご自由にキンコンカンコンと叩いていただけます。
そして正面ね、睡蓮、まだ頑張ってればお花が見えます。花菖蒲も左側、非常見事に咲いております。見頃となっております。この辺。はい、睡蓮まだギリギリセーフですね。ギリセーフです。
本当だね。
太鼓の音聞こえてますね。大西、はい、左が、右ちょっとね、睡蓮も咲いてますけど。ハスはね、花まだです。つぼみは上がってます。葉っぱだけハス、耳大きな葉っぱ、ハスの葉っぱです。睡蓮とハスの違い、どこが違うのってもう一目瞭然こうなるとね。はい、実大きな葉っぱ。これハスです。右が、ね、右が、左が睡蓮、右がハス。
え、そうなの？
その辺つぼみが上がってます。でも緑なんで見づらいかもしれない。この辺に。つぼみが。ハスのつぼみ。
うんうんうん。これからなのね。
20センチぐらいの大きな花咲かせます。
花の大きさが違うもんね。
古代バスです。食べては美味しくないそうです。この奥に300人種のハス園、そしてお子様の遊園コーナー、あとドッグラン、ザリガニ池と併設されております。中央博物館。右側の奥、赤いのぼり。瀬戸路十二橋巡りの船乗り場となっております。1時間ぐらいかかるのかな。そこから見て、またそこ戻ってきます。
ก็จะมีดอกอาจิไซตามข้างทางเลยนะคะทุกคนเห็นไหมคะ สวยงามเลยค่ะ ดอกอาจิไซสวยมาก แล้วก็ นี่นะคะ ที่เนี่ยก็จะมี ที่นี่นะคะ ก็จะมีดอกบัว มีอาจิไซ มีอายาเมะค่ะ วันนี้อากาศก็จะแบบเป็นครึมๆนะคะ ฝนก็เห็นพยากรณ์บอกว่าฝนจะตกช่วงบ่ายๆอะค่ะ ฝนจะตก ก็ ที่นี่บรรยากาศที่นี่กว้างนะคะทุกคน กว้างมากตรงข้างทางดูสิ เห็นไหมดอกอาจิไซ สวยมาก วันนี้บรรยากาศดี อากาศไม่ร้อนนะคะ เห็นไหมคะ แบบ กว้างมากเลย แล้วเป็นช่วงที่เรามาแบบ ช่วงที่อากาศดีด้วย แล้วก็ดอกไม้บาน ดอกไม้บาน บานแบบสวยด้วย ตะกี้เราไปนั่งเรือมากันนะคะทุกคน ตรงเรือตรงคลองตรงนั้นอะ
話ティッシュ1枚でもいいからある。
ตรงฝั่งนู้นนะคะทุกคน ดอกสวยมาก บานแบบอย่างสวยเลย อันนี้เราไปขึ้นเรือมาแล้วนะคะ เราก็มาเดินตรงรอบๆกันค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นแบบแม่น้ำ เขาเรียกอะไรอะ เป็นแม่น้ำเหรอ กว้างขวางมากเลยค่ะที่นี่
オッケー。使わなくてもよかった。
พื้นที่กว้างขวางนะคะ แบบถ้าช่วงดอกอายาแมะเนี่ยคือว่า เขาจะจัดอีเวนต์นะคะ จะจัดอีเวนต์ จะมีนักร้อง จะมีแสดงโชว์ ข้างบนนะคะ เราขึ้นข้างบนไปชมวิวกัน ดู กว้างมากเลย
30分の後は。
สวยมากเลย
上からの方がね。
ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะทุกคน แล้วก็แบบกำลังจะเดินกลับบ้านกันแล้วนะคะ บรรยากาศสุดยอดมากเลย ดูซิแบบสวนกว้างขวางมีดอกกุหลาบด้วยนะคะทุกคน จะมีดอกบัวที่นี่นะคะ จะมีดอกบัว จะมีดอกกุหลาบ จะมีดอกกุหลาบ แล้วก็มีอาจิไซ ไฮเดรนเยียเหรอ ดอกจิไซ ช่วงนี้อากาศกำลังดีเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ อายาเมะปาร์คค่ะ ครับ ดอกกุหลาบ กำลังแบบว่า อายาเมะช่วงนี้แบบกำลังบานสวยเลยนะคะทุกคน สวนกว้างขวางมาก เราเดินเข้ามาข้างในแล้วก็จะมีเรือให้เรานั่งค่ะ จะมีเรือฝั่งทางนู้นก็เป็นคลองนะคะเห็นไหมคะตรงนู้นน่ะ เขาก็จะนั่งเรือแต่ไม่รู้จะไปทางฝั่งไหนไงตรงนู้น ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะค่ะ แล้วเขาก็จะมีอีเวนต์ จะมีนักร้อง แล้วข้างในนะคะ มีรสอาหารไทยด้วย <laughs> มีขายอาหารไทยจะมี ข้าวผัดกะเพรา กะเพราไรซ์ มีผัดไทย ให้เราอะค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงข้างนอกกัน ไปเดินแบบว่าตรงทางออกกันเลยนะคะทุกคน แต่ดีตรงที่ว่า ไม่ร้อน อากาศไม่ร้อน อากาศครึ้มๆเราก็จะแบบ เราก็จะเดินได้แบบสบาย ตรงนู้นนะคะ ข้างหลังเห็นไหมคะ กว้างขวางเลย อันนี้ก็จะเป็นทางเขาก็จะมีเป็นซุ้มแบบนี้ให้เราด้วยนะคะทุกคนแบบให้เราเดินชม ถ้าเป็นอันนี้จะเป็นหน้าของอีก แบบ หน้าดอกไม้อีก อันหนึ่ง เขามีที่เดินให้เราสวยงามมากเลยค่ะ
また負けたい。
วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่สวนอายาเมะนะคะทุกคน คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ